สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ จะเป็นยังไงก็ไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาหมายถึง วันที่มีเหตุการณ์สำคัญบางอย่างเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา ส่วนใหญ่จะเป็นวันที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า ซึ่งจะกำหนดเอาวันที่มีเหตุการณ์พิเศษเกิดขึ้นในชีวิตของพระองค์เป็นหลัก การศึกษาวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นอกจากจะได้ความรู้ความเข้าใจในพระพุทธศาสนาที่ถูกต้องแล้ว ยังได้ช่วยให้ผู้ศึกษาเกิดความซาบซึ้ง และเกิดแนวความคิดในการปฏิบัติและเข้าร่วมกิจกรรมในชีวิตประจำวันต่อไป ค่ะวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามี 4 วันนะคะ 1. วันมาฆบูชา 2. วันวิสาขบูชา 3. วันอัฐมีบูชา และ 4. วันอาสาฬหบูชา ค่ะเรามาดูวันมาฆบูชานะคะ ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 มีเหตุการณ์สำคัญ 4 อย่างเกิดขึ้น 1. วันเพ็ญเดือนมาฆะ 2. พระสงฆ์ 1,250 รูปประชุมโดยไม่ได้นัด 3. พระสงฆ์ล้วนเป็นพระอรหันต์ 4. พระสงฆ์ล้วนบวชกับพระพุทธเจ้าที่เรียกว่า เอหิภิกขุอุปสัมปทา เรียกอีกอย่างว่าวันจตุรงค์สันนิบาต บางครั้งเราเรียกว่าวันพระธรรม ค่ะวันวิสาขบูชานะคะ ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 มีเหตุการณ์สำคัญ 3 อย่างเกิดขึ้น คือ 1. เป็นวันประสูติของพระพุทธเจ้า 2. เป็นวันตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า 3. เป็นวันปรินิพพานของพระพุทธเจ้า บางครั้งเราเรียกวันนี้ว่า พระพุทธองค์กรสหประชาชาติ รับรองให้เป็นวันนี้เป็นวันสำคัญสากลของโลก ค่ะวันอัฐมีบูชา ตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 6 มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในวันนี้คือ หลังจากวันปรินิพพานของพระองค์ 7 วัน ก็เป็นวันถวายพระเพลิงพระบรมสรีระของพระพุทธเจ้า มีมงกุพันเจดีย์ เมืองกุสินารา แคว้นมัลละ ค่ะต่อไปเรามาดูวันเข้าพรรษานะคะ ตรงกับวันแรม 1 ค่ำเดือน 8 มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในวันนี้คือ พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระสงฆ์จำพรรษาอยู่ที่วัดใดวัดหนึ่ง ไม่อนุญาตให้ไปค้างพักที่อื่น 3 เดือน เนื่องจากมีพระหมู่หนึ่งชื่อภัททวัคคีจาริก ไปเหยียบนาข้าวสัตว์เล็กสัตว์น้อยตายในฤดูฝน ค่ะวันออกพรรษานะคะ ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เรียกอีกอย่างว่าวันมหาปวารณา มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในวันนี้คือ พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระสงฆ์ไปจำวัดค้างแรมที่อื่นได้ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงลงจากสวรรค์ขึ้นดาวดึงส์หลังจากทรงจำพรรษาที่นั่นเพื่อแสดงกรรมแก่พุทธมารดาตลอด 3 เดือน ค่ะการปฏิบัติตนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ คือการทำบุญตักบาตรแล้วกรวดน้ำแผ่ส่วนบุญให้แก่ผู้ล่วงลับ ฟังธรรมเทศนาที่วัดหรือทางวิทยุโทรทัศน์ รักษาศีลห้าหรือศีลแปด เว้นจากการทำบาป ทำแต่ความดี ทำใจให้สงบบริสุทธิ์ แผ่เมตตาให้แก่สัตว์ นำดอกไม้ธูปเทียนไปเวียนเทียนที่วัด เป็นพุทธบูชา
ค่ะแล้วก็จบลงไปแล้วนะคะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับผู้คนที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย